สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งใน สิบสอง ราศีประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกันย์ค่ะ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพราะศรัทธา เพราะความดี เพราะการคิดดีทำดีปฏิบัติดี ย่อมเป็นหนทางสู่ความสุขความสำเร็จค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกันย์ค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ ช่วงนี้อะไรหลายๆอย่างไม่เป็นดังใจค่ะ หมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล บุญบารมีที่ทำที่สะสมไว้ จะทำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่ มีเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ ช่วงนี้อยู่ไม่ค่อยติดที่ค่ะ ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่หัวหน้างาน แต่เขาก็ยังคงจะช่วยเหลือคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลต่างประเทศ หรือคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ เป็นไปได้ที่บุคคลนั้นจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังความลับที่ต้องปิดไว้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า คนที่มีคู่ก็อาจจะมีการรักซ้อนเกิดขึ้น หรือใครที่เป็นโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะปวดหัวหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ขององค์มหาเทพมหาเทวี จะทำให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจค่ะ รอคอยไม่รู้ว่ารอสิ่งใด คุณจะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งค่ะ บางครั้งสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ ช่วงนี้อะไรหลายๆอย่างไม่เป็นดังใจค่ะ การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไป ช่วงนี้มีเกณฑ์การลงทุน การลงทุนนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะ ผู้ชายสูงขาวจะทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจเป็นกังวลใจ บุคคลนี้อาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ บางครั้งในสิ่งที่เกิดขึ้น มันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณหลีกหนีไม่ได้ หากคุณทำดีไว้สิ่งที่ดีกำลังจะกลับตอบแทนเข้ามา แต่หากคุณทำไม่ดีล่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องชดใช้ค่ะ การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน หรือคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากหญิงสูงวัย ผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่มีอายุมากกว่าจะช่วยเหลือคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ เหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าสำหรับความเหนื่อยค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเองต้องสู้ด้วยตัวเองเงินจะมีเข้ามาไม่ขาดมือแม้จะไม่ได้เยอะแต่ก็ยังพอให้คุณได้ชุ่มฉ่ำหัวใจโชคเล็กๆน้อยๆจะมีเข้ามาในมือค่ะจะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภออำเภอชีวิตมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะสรุปสำหรับชาวราศีกันเกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจคนมีคู่ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักหรือแม้กระทั่งคนโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะช่วงนี้ความรักของชาวราศีกันอาจจะอีลุงตุงนางแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้รักเก่า return มารักใหม่หรือมีทั้งรักใหม่ทั้งรักเก่าปะปนกันไปเพราะฉะนั้นมีสติในการตัดสินใจค่ะเพราะบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เป็นดังใจที่ปรารถนาค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานเหนื่อยว้าวุ่นแต่ผู้ใหญ่ยังคงช่วยเหลือแม้จะมีคำพูดที่ทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวลแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินโชคเล็กๆน้อยๆจะมีเข้ามาการลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาเหมือนกันค่ะการเดินทาง จะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาในเรื่องของสุขภาพ อ่อนเพลียเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ